สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Walailak Moving Forward กับดิฉันเจนจิราภูมิดวงค่ะ รายการที่จะพาคุณไปพบกับความพร้อม ศักยภาพ ความเคลื่อนไหว และการพัฒนาในทุกมิติของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ผ่านการพูดคุยกับแขกรับเชิญเป็นประจำทาง Walailak Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเราเองนั้นไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของการเรียนการสอน แต่สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการบริการวิชาการรับใช้สังคม วันนี้เราพบกันในเรื่องราวของ Social Engagement กับศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ วันนี้เราพูดคุยกันในตอนบ้านท่าสูงบน ชุมชนต้นแบบสุขภาวะสหเวชศาสตร์วลัยลักษณ์ค่ะต้อนรับผู้ร่วมรายการท่านแรกค่ะ รองศาสตราจารย์ดรวรวุฒิสมศักดิ์รองคณบดีสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ ท่านที่สองนางสาวพุทธพรชุมแก้วธราพรสกุลวงศ์เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปศูนย์บริการวิชาการต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแพรวกับอาจารย์บิ๊กนะคะใน
ครับ
เรื่องราวที่เราพูดคุยวันนี้เป็นเรื่องของชุมชนขออนุญาตที่จะใช้ชื่อเล่นเพื่อจะได้สนิทสนมนะคะไหนๆเราลงไปชุมชนบ่อยแล้ว น้องแพรวค่ะในเรื่องราวของศูนย์บริการวิชาการแน่นอนว่าเรื่องของการที่ลงไป บริการด้านวิชาการกับชุมชนเนี่ยน่าจะมีเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะภารกิจตรงนี้อยากให้น้องแพรวเล่าให้เราฟังแบบคร่าวๆก่อนว่าในโดยส่วนของศูนย์บริการวิชาการเองเนี่ยเรามีหน้าที่ทำอะไรบ้างตรงนี้ค่ะ
ค่ะศูนย์บริการวิชาการค่ะเป็นศูนย์กลางในการประสานความร่วมมือนะคะร่วมกับสำนักวิชาต่างๆทั้งภายในนะคะและภายนอกมหาวิทยาลัยค่ะเรานำองค์ความรู้ที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยค่ะลงสู่ชุมชนค่ะพี่เจนโดยการตอบโจทย์ของ Happy Tree นะคะห้ามิตินะคะก็คือมิติทางด้านอาชีพการศึกษาสุขภาพสังคมและวัฒนธรรมแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมค่ะเพื่อตอบสนองของนโยบายของมหาวิทยาลัยในเรื่องของการเป็นหลักในถิ่นค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะโอ้น่าสนใจแสดงว่าไม่ได้มีแค่โครงการนี้โครงการเดียวแน่นอนนะคะแต่วันนี้เราจะเจาะกันที่โครงการนี้แหละนะคะน้องแพรวเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
พี่เจนขออนุญาตที่จะเข้าสู่ในส่วนของที่มาของโครงการนี้กันเลยที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เรื่องของชุมชนบ้านท่าสูงบนที่ทางศูนย์บริการวิชาการได้ลงไปโครงการนี้อยากให้น้องแพรวเล่าที่มาที่ไปให้เราฟังนิดนึงค่ะว่าเหตุไฉนจึงกลายมาเป็นชุมชนต้นแบบได้ค่ะ
ค่ะโครงการบ้านท่าสูงบนนะคะชุมชนสุขภาวะนะคะสหเวชมวลเนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่ สี่ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ โดยเริ่มในเรื่องของด้านสุขภาพค่ะพี่เจน
อืมค่ะ ค่ะ
ก่อนที่ไม่มีโควิดค่ะทำสำนักวิชาสหเวชเขาก็มีการวิ่งมหกรรมวิ่งออกกำลังกายอะค่ะ เกิดความร่วมไม้ร่วมมือกับคนในพื้นที่ผู้นำชุมชนอสมนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็โรงเรียนค่ะ
ค่ะ
สนใจในเรื่องสุขภาพค่ะ เพราะว่าในพื้นที่แถบนั้นเนี่ยจะเป็นพื้นที่พี่น้องชาวมุสลิมประกอบอาชีพชาวประมงและเกษตรกรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนค่ะ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าของร่างกายในการประกอบอาชีพนะคะ ส่งผลต่างๆมากมาย
ค่ะ
แล้วก็เรามีอาจารย์ด้านสายสุขภาพเยอะแยะมากมายที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญค่ะ
ค่ะ
ก็เลยผนวกกันเลยเลยได้ความต้องการเหล่านี้มาพัฒนาเป็นโครงการขึ้นมาต่อเนื่องเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
อือฮึ อืมหมายถึงว่าก่อนเริ่มโครงการนี้ทางศูนย์บริการวิชาการได้ลงไปสำรวจแล้วเห็นในปัญหาที่เกิดขึ้นกับในส่วนของชุมชนนั้นๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจึงมามองหาโครงการที่สอดคล้องถูกต้องหรือเปล่าคะแบบนี้อืมค่ะ
ถูกต้องค่ะพี่ค่ะ ได้นักวิจัยนะคะ แล้วก็มีสถานวิจัยของแต่ละสำนักค่ะว่าโจทย์ไหนที่ชุมชนแจ้งมาว่าเขามีความเจตจำนงมาค่ะ request มาเราก็ลองจัดดูอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างของชุมชนท่าสูงบนนะคะ หลักๆเลยก็คือผู้สูงอายุจะเยอะ ผู้ป่วยติดเตียงบ้างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพของคนในชุมชน
ค่ะ
ความเป็นอยู่ที่แออัดอะค่ะ
อืมค่ะพอเราได้โจทย์นี้มาปุ๊บเราก็น่าจะวิ่งมาทางอาจารย์บิ๊กแล้วแหละนะคะได้โจทย์มาว่าในส่วนของลักษณะทางกายภาพเราเห็นแล้วว่าโอเคว่ามีปัญหาแบบนี้นะคะในส่วนของอาจารย์บิ๊กเองทางสำนักวิชาสาเวชค่ะในเรื่องราวที่ที่เป็นโครงการนี้เราได้มีการบูรณาการในส่วนความร่วมไม้ร่วมมือกับใครบ้างหรือว่าทางสำนักพอได้โจทย์นี้มาจากทางศูนย์บริการวิชาการแล้วเราลุยออกไปเฉพาะเราเลยนะคะ
ครับในส่วนของสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ครับในการตอบโจทย์เป็นหลักในถิ่นของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราเลือกชุมชนที่เป็นต้นแบบเพื่อที่เราจะได้มีการสร้างความเป็นโมเดลให้กับชุมชนอื่นใช่ไหมครับแต่การเข้าไปจัดการชุมชนต้องบอกว่ามีหลายมิติ
ค่ะ ค่ะ
มากๆเพราะฉะนั้นสำนักวิชาเองก็ไม่สามารถที่จะดำเนินงานได้เบ็ดเสร็จโดยตัวของเราเองเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการบูรณาการครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยสำนักวิชาที่เข้ามามีส่วนร่วมกับเราเนี่ยก็จะเป็นสำนักวิชาที่อยู่ในสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ
อืมค่ะ
เป็นหลักแต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังมีในส่วนของสำนักวิชาอื่นๆที่จะเข้ามาร่วมในการทำบริการวิชาการกับเราด้วยเช่นเดียวกันแต่ในส่วนของสำนักวิชาเองที่มีการร่วมไม้ร่วมมือกันกับหลายๆสำนักวิชาที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะยังไม่เพียงพอแต่เรามีความโชคดีครับที่เรามีในส่วนของโรงพยาบาลที่เข้ามามีส่วนสนับสนุนเราด้วยทั้งโรงพยาบาลท่าศาลาครับและที่สำคัญคือโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเราเอง
ค่ะ อืมค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นองค์กรส่วนท้องถิ่นก็เห็นความสำคัญยกตัวอย่างเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลโรงเรียนรวมถึงในส่วนของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนต่างๆครับที่เข้ามามีส่วนที่เห็นความสำคัญแล้วก็เล็งเห็นว่านี่คือสิ่งจำเป็นที่เราจะสร้างชุมชนให้เข้มแข็งและที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอบคุณทางศูนย์บริการวิชาการของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เราเนี่ยแหละครับที่เป็นคนช่วยในการประสานงานแล้วก็เชื่อมโยงองค์กรต่างๆเข้าด้วยกันจนกลายเป็นบริการวิชาการดังโครงการนี้ครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะแล้วเวลาเรามี โครงการที่เป็นบริการวิชาการแบบนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ คือเวลาเราจะออกไปทางสำนักต้องมีทางส่วนของวิชาเรียนที่แบบรองรับหรือเปล่าคะ
ครับในส่วนนี้เนี่ยเราก็ตอบโจทย์ในแง่ของการบูรณาการเรื่องของการเรียนการสอนด้วยเช่นเดียวกันครับพี่เจน
ค่ะ
เพราะว่าในสำนักวิชาเราเองเนี่ยทางสาขาวิชากายภาพบำบัดและก็สาขาวิชาเทคนิคการแพทย์เราก็มีในส่วนของตัวรายวิชา
ค่ะ
ชุมชนที่เป็นการปลูกฝังให้นักศึกษาของเราครับเอาความรู้ความสามารถที่มีในเชิงวิชาการและวิชาชีพ
ค่ะ ค่ะ
ลงไปใช้กับชุมชนจริงๆ
อือฮึ
ก็จะมีการเอาในส่วนของรายวิชาเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีการประสานงานกับทางศูนย์บริการวิชาการครับว่างานบริการวิชาการของชุมชนนี้นอกจากชุมชนจะได้ประโยชน์แล้วเรามีความคาดหวังว่านักศึกษาของเราจะถูกปลูกฝังตั้งแต่เป็นนักศึกษาให้สามารถเอาความรู้ความสามารถไปใช้ในงานจริงๆแล้วก็ให้เขาได้เห็นว่าชุมชนมีความเข้มแข็งจริงๆก็จะเกิดการปลูกฝังในแง่ของเยาวชนที่จะโตไปเป็นเป็นบัณฑิตที่ดีทั้งคนดีแล้วก็คนเก่งตามที่มหาวิทยาลัยต้องการครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะแล้วน้องๆเวลาลงไปชุมชนนะคะอาจารย์เขาต้องทำอะไรบ้างอันนี้อยากรู้มาก <laughs> แบบว่าน้องลงไปในชุมชนแบบที่อาจารย์บอกลงไปสัมผัสสถานที่จริงแล้ว
ครับ ครับ ครับ
กิจกรรมที่น้องๆต้องทำที่ชุมชนมีอะไรบ้างอะคะ
ครับ ในส่วนนี้เนี่ยเด็กๆของเรานะครับก็จะมีโอกาสได้ไปเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นของโครงการเลยครับ
ค่ะ
คือชุมชนเนี่ยเราจะต้องไปสำรวจเรื่องของความต้องการก่อน บางครั้งเนี่ยปัญหาที่เรามองเห็น
อืมค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่ใช่ปัญหาของเขาที่เขาประสบอยู่
ค่ะ อืมค่ะ
นักศึกษาของเราก็จะมีส่วนร่วมครับในการไปทำแบบสำรวจในการไปลงพื้นที่จริงๆครับเพื่อที่จะได้เก็บข้อมูลความต้องการของชุมชนปัญหาที่แท้จริงครับ
ค่ะ อืม
จากนั้นเมื่อเราได้ปัญหาแล้วนักศึกษาของเราก็จะเอากลับมาที่มหาวิทยาลัยทางสำนักวิชาเองทางหลักสูตรเองก็จะประสานกับทางศูนย์บริการวิชาการครับโดยการที่จะเอาปัญหาเหล่านั้นมาทำการวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์ออกมาให้กลายเป็นโครงการขึ้นมาครับ
ค่ะ อืม
จากนั้นเมื่อเราได้เป็นโครงการเสร็จแล้วนักศึกษาของเราก็จะเริ่มที่จะมีการวางแผนที่จะลงไปเพื่อที่จะไปทำให้ชุมชนนั้นหายจากปัญหานั้นๆ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะมีการประสานงานกับทางศูนย์บริการวิชาการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆครับ
ค่ะ
พอหลังจากลงไปเสร็จเรียบร้อยนักศึกษาเขาก็จะได้เห็นว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นและเราก็จะเข้ามาสู่การเก็บรวบรวมผลและก็การถ่ายทอดองค์ความรู้ในลำดับถัดไปครับพี่เจน
ค่ะ อืมค่ะน่าสนใจมากค่ะน้องแพรวค่ะพี่ติดอยู่นิดนึงพออาจารย์บอกว่าจริงๆบางทีเรามองจากข้างนอกเราก็มองว่าเอ๊ะเรามองไปชุมชนเขา
ค่ะ
ลักษณะกายภาพแบบนี้บ้านเรือนลักษณะนี้เอ๊ะเขาน่าจะมีปัญหานี้แต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่เพราะอาจารย์บอกปัญหาของเขาที่ปัญหาที่เรามองเห็นอาจจะไม่ใช่ปัญหาของเขาหลังจากน้องๆนักศึกษาได้ลงไปเก็บรวบรวมต่างๆที่ชุมชนแล้วทางศูนย์บริการวิชาการเองน้องแพรวตอนนั้นเราสกัดออกมานะได้ปัญหาอะไรบ้างคะสิ่งที่เราจะต้องแก้เหมือนเป็นลำดับหนึ่งสองสามกับเขาอะค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่เราก็จะจะแยกประเภทนะคะของที่มาของปัญหาไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพนะคะด้านการประกอบอาชีพหรือด้านการศึกษาของเยาวชนในพื้นที่หรือว่าทางด้านสังคมค่ะก็หลังจากนั้นก็ได้คุยกับท่านอาจารย์บิ๊กว่า
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นหลักๆที่ชุมชนต้องการและเร่งด่วนเนี่ยคือประเด็นอะไรล่าสุดเนี่ยก็คือ
ค่ะ
สถานการณ์โควิดนะคะ ทางชุมชนเนี่ยเขาก็มีความกลัวนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของวัคซีนบ้าง ข่าวสารที่มันเป็นข่าวจริงข่าวไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทางทางสำนักวิชาเขาก็เลยรวบรวมองค์ความรู้นะคะจัดย่อยมาเพื่อให้กับพี่น้องที่เข้ารับการอบรมนะคะ
ค่ะ
เข้ารับการรับความรู้เนี่ยได้เข้าใจอย่างง่ายนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างชื่อวัคซีน ชื่อที่มาการฉีดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีหลากหลายประเด็น
อ๋อค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
เราได้คุยกันแล้วก็หลังจากนั้นก็ถ่ายทอดลงไปเลยอะค่ะ
อืมเวลาเราถ่ายทอดแต่ละครั้งนะคะอาจารย์คะเหมือนลงไปในชุมชนเนี่ยหมายถึงว่าเราแจ้งไปยังทางส่วนของผู้นำชุมชนว่าวันนี้เราจะเข้าไปไปทำอะไรแล้วเขาเขามารวมตัวกันอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับอันนี้ต้องขอบคุณทางศูนย์บริการวิชาการนะครับคือเราก็จะมีการประสานกันตลอดตลอดเวลาในการที่จะทำโครงการนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็จะมีการกำหนดวันกำหนดแผนคร่าวๆก่อนครับ
ค่ะ
จากนั้นทางศูนย์บริการวิชาการเองก็จะไปประสานกับทางผู้นำชุมชนครับกับทางส่วนงานท้องถิ่นว่า
อือฮึ ค่ะ
ถ้าเราจะมีความสะดวกในการที่จะลงไปในช่วงเวลานี้ทางชุมชนสะดวกที่จะต้อนรับเราหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งมีการวางแผนในการจัดรูปแบบด้วยครับเพื่อให้ทางชุมชนเองเขาก็มีความสบายใจและทางเราเองเราก็จะได้รู้ว่าเราควรจะต้องลงไปประมาณไหนเพื่อที่จะให้ตอบสนองความต้องการของเขาครับก็เป็นการสร้างความพึงพอใจทั้งสองฝ่าย
ค่ะ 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 อืมค่ะนอกจากแต่ละครั้งเวลาลงไปเนี่ยค่ะนอกจากในเรื่องของวิชาการค่ะน้องแพรวเรามีกิจกรรมอย่างอื่นเสริมเข้าไปด้วยไหมคะ
มีค่ะ อย่างพอเราเสร็จกิจกรรมที่เราให้ความรู้เสร็จแล้ว เราก็จะมีการติดตามผล การไปเยี่ยมเยียนพี่น้องอสมค่ะ ในเรื่องนี้ก็คือเราก็จะลงไปกับอาจารย์บิ๊กว่าพี่น้องเขาเป็นประเด็นปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหม
ค่ะ
รูปแบบการจัดกิจกรรมครั้งที่แล้วเป็นยังไง
ค่ะ
อยากได้อยากให้จัดอะไรอีกไหมในปีต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนการไปขอบคุณแล้วก็เยี่ยมเยียนลูกค้าหลังการขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึค่ะ โอ้โหเหมือนปิดการขายเลยนะ
ค่ะ
ไปไปเปิดการขายเรียบร้อยเขาซื้อแล้วอะไรอย่างนี้ต้องติดตามผลนะคะในส่วนด้านของการติดตามผล
ค่ะ
ครับ
มันเหมือนเราต้องดูแล้วแหละว่าโครงการตลอดเวลาที่เราลงไปทำเนี่ยนะคะอาจารย์ประเมินพวกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากโครงการนี้ยังไงอะคะ
ครับ ครับ
ว่าโอเคเนี่ยสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เราประเมินเป็นสองส่วนครับพี่เจน
ค่ะ
ในส่วนแรกเนี่ยเราจะประเมินในตัวโครงการก่อนคือโครงการเราตั้งมาเนี่ยเราต้องการที่จะให้มีคนที่จะได้รับประโยชน์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ความพึงพอใจของตัวโครงการอยู่ที่ระดับเท่าไหร่และเหมือนที่พี่แปรพูดเมื่อสักครู่นะครับแล้วความต้องการในข้างหน้าอนาคตต่อไปทางชุมชนต้องการเท่าไหร่หรือ
ค่ะ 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 ค่ะ
ต้องการให้เราไปจัดในรูปแบบอะไรเพิ่มเติมตรงนี้จะเป็นการประเมินในส่วนของตัวโครงการที่จะจัด
อือฮึ ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้คือการประเมินในแง่ที่ว่าเมื่อเราลงไปเพื่อแก้ปัญหา
ค่ะ
ปัญหาควรจะต้องถูกแก้
อืมถูกต้องเลยค่ะนี่
ซึ่งเราก็ต้องไปไปเรียงลำดับครับพี่เจนว่าปัญหาที่เรามีการดำเนินงานลงไปเพื่อแก้ปัญหานั้น
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาถูกแก้อย่างสมบูรณ์
ค่ะ
ปัญหายังคงเหลือส่วนใด และมีส่วนใดที่เราจะต้องเอาปัญหานี้ไปจัดการแก้ไขปัญหาต่อแบบต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญคือพอเราประเมินทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยต้องประเมินในส่วนของความรู้ของชุมชนด้วยครับ
ค่ะ
เพราะว่าไม่เช่นนั้นปัญหาจะไม่ถูกกำจัดไปอย่างสมบูรณ์
อือฮึ
ชุมชนจะต้องได้ความรู้ในเรื่องของการป้องกันตัวเองด้วย รวมทั้งต้องได้ความรู้ในการที่จะจัดการปัญหาในชุมชนของตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
มันจึงจะเกิดความยั่งยืนของชุมชนครับ
อืมถ้ายกตัวอย่างหนึ่งอันที่แบบเออสัมผัสได้คนทั่วไปมองเห็นภาพ
ครับ ครับ
สิ่งที่อาจารย์แก้ยกตัวอย่างกลมๆหนึ่งอันและสิ่งที่ผลลัพธ์ที่ตามมาที่มันประสบความสำเร็จอาจารย์บอกเราได้ได้ไหมอันเนี้ย
ครับ ครับ อันหนึ่งที่เห็นภาพได้ชัดเจนนะครับอันนี้ต้องต้องขอบคุณทางสาขาวิชากายภาพบำบัดครับอย่างที่พี่แพรพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในหนึ่งในปัญหาหลักครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของผู้ป่วยติดเตียง
ค่ะ
สาขาวิชากายภาพบำบัดสามารถที่จะเข้าไปเพื่อแก้ไขปัญหาทำให้ผู้ป่วยที่ติดเตียง
ค่ะ
สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิต
โอ้
ประจำวันได้อย่างปกติได้
ดีมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
แต่ในบางครั้งอาจจะจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ช่วย ทางสาขาวิชาก็มีการไปพัฒนาประดิษฐ์ชิ้นงานนวัตกรรมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะไปช่วยทำให้ผู้ป่วยผู้สูงอายุติดเตียง
ค่ะ
สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้อันนี้เห็นเป็นเชิงประจักษ์เลยว่า
อือฮึ ค่ะ
เขาสามารถกลับมาใช้ชีวิต ยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะโอ้
แล้วก็มีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจครับ
อืมดีมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะเห็นแบบนี้แล้วอืมอิจฉาแทนชุมชนอื่นๆนะที่อาจจะอยากเข้าโครงการกับเราด้วยเหมือนกันน้องแพรวคะลงไปในชุมชนบ่อยขนาดนี้ทางศูนย์บริการวิชาการเราเห็นว่าไปกันในชุมชนเยอะนะคะน้องแพรวลงไปเหมือนถ้าสูงบนเนี่ยชุมชนให้อะไรกับเราบ้างอะคะ
ในส่วนของพื้นที่ชุมชนท่าสูงบนนะคะพี่เจน
ค่ะ
ด้วยลักษณะการดำเนินงานที่เราทำมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ
เขามั่นใจในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เขาเชื่อมั่นนะคะในเรื่องของความรู้ต่างๆที่มหาวิทยาลัยเนี่ย ให้ให้กับพวกเขาค่ะ
ค่ะ
สามารถตอกย้ำคำว่าเป็นหลักในถิ่นได้ค่ะพี่เพราะว่าอย่างชุดเครื่องมือองค์ความรู้เรื่องของผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
สำนักวิชาสหเวชค่ะดึงผู้สูงอายุออกจากบ้านออกมาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ
ค่ะ
วันที่จัดกิจกรรมเราประสานกับผู้ใหญ่บ้านอสมนะคะเพื่อจะคัดเลือกในข้อจำกัดของการรวมกลุ่มอะค่ะผู้สูงอายุให้ความสนใจนะคะอาจารย์มีการให้ความรู้ที่เทคนิคการให้ความรู้ที่มีความสนุกสนานนะคะแล้วก็ในในส่วนนี้เนี่ยคิดว่าตอบตอบโจทย์ของการเป็นหลักในถิ่นนะคะพี่ในในมุมมองของแพรวเองนะคะค่ะ
ค่ะ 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 อืมค่ะอาจารย์ขาแล้วส่วนของกิจกรรมคือถ้าเราเห็นภาพจะมีทั้งเรื่องการบรรยายอะไรลงไปในพื้นที่เยอะมาก
ครับ ครับ
ในส่วนของผู้สูงอายุเองกิจกรรม ที่เราลงไปทำหรือว่าดำเนินการในส่วนของชุมชนสุขภาวะเนี่ย
ครับ
เราทำอะไรบ้างอะคะ
ในส่วนของผู้สูงอายุจริงๆแล้วผู้สูงอายุเขาไม่ได้ต้องการกิจกรรมอะไรเยอะนะครับพี่เจน แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าทำแล้วช่วยสนับสนุนทำให้ผู้สูงอายุเขารู้สึกมีรอยยิ้มขึ้นแค่ต้องการคนไปพูดคุยเข้าใจแล้วก็ใส่ใจในสิ่งที่เขาจะมีการสะท้อนกลับมา
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าพูดให้เห็นภาพชัดขึ้น
ค่ะ
บางทีผู้สูงอายุแค่ต้องการคนรับฟังครับ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นในแง่ของศูนย์บริการวิชาการเอง
อืมค่ะ
แล้วก็สำนักวิชาสหเวชเองเราลงไปเนี่ยเพื่อไปรับฟังครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปรับฟังไปได้ยินว่าเขาต้องการอะไรยังไง แล้วเราก็กลับมาประสานงานกัน
ค่ะ อือฮึ
เพื่อที่จะเอาลงไปเพื่อตอบสนองกับความต้องการตรงนั้นครับ เพราะบางทีเสียงเล็กๆหนึ่งเสียงอาจจะมีความหมายที่จะทำให้มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เกิดเป็นแรงผลักดันและเป็นความเชื่อมั่นให้กับชุมชนครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหดีมากเลยค่ะอาจารย์อันนี้นะคะไปแค่รับฟังบางครั้งเนาะอยากให้เขาอยากจะบอกอะไรบางทีเขาก็มีอะไรอยากเล่าอยากบอกนะคะเผื่อมหาวิทยาลัยมาขยายต่อเพื่อช่วยช่วยเหลือเราถามว่าช่วยเหลือใครก็ช่วยเหลือคนในชุมชน
ใช่ ใช่ครับ ใช่
อีกนั่นแหละใช่ไหมคะนอกเหนือจากนั้นค่ะอาจารย์คะในอนาคตสมมุติว่ามีชุมชนใกล้ๆแล้วอยากอาจารย์บิ๊กขาเราก็อยากเข้ามาแบบนี้บ้างอะเป็นไปได้ไหมคะเนี่ย
ครับเป็นไปได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่การประสานงานและก็ความร่วมมือ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วในส่วนของชุมชนบ้านท่าสูงบนเนี่ยเรามีการดำเนินงานเพื่อที่จะสร้างความเป็นต้นแบบ คำว่าต้นแบบก็หมายถึงพอเราได้รูปแบบที่ดีที่ถูกต้องเห็นผลเชิงประจักษ์ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีการนำรูปแบบนี้เอาไปขยายในส่วนของชุมชนรายรอบมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเราครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราพยายามจะทำอย่างมากก็คือการตอบวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
เราเป็นองค์การธรรมรัฐอันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับเราเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักศึกษาของเราครับ
ค่ะ ค่ะ
และเรายังจะพยายามที่จะเป็นเลิศในทางวิชาการและโดยเฉพาะการเป็นหลักในถิ่นเนี่ยถือว่าเป็นเป็นพื้นฐานรากหญ้าที่มหาวิทยาลัยให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าจะตอบคำถามพี่เจนก็คือในอนาคตอันใกล้นี้เองครับเราคงมีการขยายพื้นที่
ค่ะ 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 อือฮึ
อีกมากเลยครับเพื่อที่เราจะได้ไปรับฟังปัญหาครับเราจะได้ไปรับรู้และที่สำคัญเราจะได้เข้าถึงในส่วนของชุมชนรายรอบของเราครับ
ค่ะ อืมค่ะอาจารย์คงไม่เปลี่ยนไปสมัครสสซะก่อนนะคะ <laughs> ไปรับรู้ปัญหาชุมชนและเข้าถึงเยอะเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ไม่อยู่แล้วนะคะไม่เป็นรองคณบดีแล้วอาจารย์ไปเลือกตั้งเสร็จแล้วยุ่งเลยน้องแพรวก็จะ
<laughs> ไม่ <laughs>
ขาดในส่วนของการบูรณาการนะคะน้องแพรวค่ะในส่วนของชุมชนนะคะแบบที่อาจารย์บิ๊กบอกถ้าเกิดเรามีชุมชนท่าสูงบนเป็นต้นแบบแล้วเกิดว่าชุมชนใกล้เคียงอยากที่จะเข้ามาร่วมบ้างศูนย์บริการวิชาการได้กำหนดแบบข้อกำหนดไว้ไหมคะว่าชุมชนที่จะเข้าร่วมได้ต้องมีเกณฑ์ยังไงมีหลักยังไงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ โดยปกติศูนย์บริการวิชาการไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ไว้แต่เพียงแต่ว่าแต่ละชุมชนนะคะแสดงเจตจำนงนะคะที่จะประสงค์นะคะมาเข้าร่วมโครงการของพื้นที่รายรอบมหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยก็ยินดีค่ะพี่เจนเพราะว่า โดยข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเราต้องการความต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยพัฒนาที่ท่าสูงบนให้เป็นต้นแบบก่อนนะคะค่ะ
ค่ะ
หากชุมชนอื่นๆที่รับฟังรายการอยู่ เกิดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ที่ศูนย์บริการวิชาการปีงบประมาณหน้าเราก็อาจจะได้ move on ที่จะดำเนินการต่อไป
ไป ออกไปหาชุมชนใหม่ๆนะคะที่
ใช่ค่ะ
มีแนวคิดที่อยากจะพัฒนานะคะแน่นอนว่าทั้งสองคนเนี่ยไปมาเยอะนะคะในส่วนของชุมชนนอกเหนือจากด้านสุขภาวะนะคะที่อาจารย์ไปดูแล
ครับ ครับ
อาจารย์คิดว่าเขาได้อะไรนอกเหนือจากด้านนี้อีกบ้างคะ
จริงๆสิ่งที่เขาน่าจะได้นอกเหนือจากการตอบตอบความต้องการนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาสุขภาพเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาได้มาแน่ๆเลยนะครับคือความเชื่อมั่นความมั่นใจครับซึ่งตรงนี้เราจะเห็นตั้งแต่วันแรกที่เราก้าวเท้าเข้าไปในชุมชนแน่นอนว่าเราเปรียบเสมือนคนแปลกหน้าในช่วงแรกครับการที่จะไปทำให้ชุมชนเปิดใจนั่นเป็นเรื่องยากสำหรับเราแต่พอนานวันไปเขาเห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่มองชุมชนรายรอบเป็นเป็นฐานรากที่สำคัญในการพัฒนาเยาวชนเนี่ย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ชุมชนเริ่มมีการเปิดใจตรงนี้สิ่งที่ชุมชนจะได้
ค่ะ
คือความมั่นใจที่เขามีและเขาจะรู้สึกเลยว่าเวลาเขามีปัญหาเขามีที่พึ่งครับ
อืม
พอเวลาที่เขารู้สึกเขามีที่พึ่งเขาจะรู้สึกว่าเขาปลอดภัย
ค่ะ
พอเวลาเขารู้สึกว่าปลอดภัยเขาจะนึกถึงมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
ค่ะ อืม
ตรงนี้มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าหลังจากที่เราไปเพื่อที่จะไปทำโครงการมันกลายเป็นเหมือนเราเป็นหนึ่งในครอบครัวครับพอเข้าไปแล้วไปรับฟังไปพูดคุยเหมือนที่พี่แพรว่าแล้วก็มีกิจกรรมไปทำให้เขาสนุกสนาน
ค่ะ ค่ะ
ความมั่นใจที่เกิดขึ้นมันก็ยิ่งกลายเป็นความเชื่อใจครับพอกลายเป็นความเชื่อใจทุกอย่างมันก็จะเกิดกลายเป็นความรักในองค์กรความรักในถิ่นความรักในมหาวิทยาลัยมันเลยเกิดการลดช่องว่างระหว่างสิ่งที่เรียกว่าสถาบันการศึกษากับชุมชนลงครับซึ่งตอนนี้ทางศูนย์บริการวิชาการและมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เราเริ่มที่จะขยับเข้ามาจนทำให้ชุมชนรายรอบเนี่ยกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยครับ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ อืม ก็คือเหมือนกับถ้าเรามีบ้านสิ่งที่เรากำลังทำด้านนี้ก็คือเหมือนเราสร้างรั้วที่แข็งแรงให้กับบ้าน
ใช่ ใช่ครับ
อาจารย์ออกไปในส่วนของชุมชนก็เหมือนไปสร้างความเป็นมิตรไว้รายรอบเพราะฉะนั้นในอนาคตทั้งเราก็ได้พึ่งชุมชนช
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ุมชนก็ถ้ามีปัญหาอะไรมหาวิทยาลัยช่วยเราก็จะได้พึ่งพาซึ่งกันและกันอย่างนั้นใช่ไหมคะนี่ที่เราพูดกันทั้งหมดน้องแพรวค่ะนี่แค่ก้านเดียวของต้นไม้ของหนูหรือเปล่าคะ
ใช่ถูกต้องครับ ใช่
ใช่ค่ะ ยังอีกมีอีกสี่มิติสี่ก้านนะคะพี่เจนก็ด้านการศึกษาเราก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ละเลยเนาะในพื้นที่ก็คือได้ส่งเสริมด้านภาษาอังกฤษค่ะให้กับที่โรงเรียนวัดยางงามนะคะแล้วก็ด้านสุขภาพนอกเหนือจากที่ชุมชนท่าสูงบนแล้วเราก็ยังทำในเรื่องของเอ่อรพสตบ้านหานนะคะเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับการบริโภคโซเดียมของผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
หรือในเรื่องของโรคเรื้อรังค่ะของสำนักพยาบาลที่เราทำอยู่สามสามรพสตด้วยกันค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือบ้านหานท่าสูง ทุ่งชนแล้วก็ชุมชนสาธิตค่ะ
ค่ะ แสดงว่าแนวคิดในเรื่องของต้นไม้สร้างความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลย ถ้าเรามองจากอันนี้พี่ไม่ได้อยู่ในศูนย์บริการวิชาการแต่พี่มองว่าต้นไม้อันนี้มันเหมือนกับมันแผ่กิ่งก้าน
ค่ะ
แล้วมันทำให้คนที่อยู่ภายใต้มันมีความสุขนะคะ จากโครงการที่เกิดขึ้นภายใต้ศูนย์บริการวิชาการนะคะ เพราะในอนาคตถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้ทางศูนย์บริการวิชาการดูแลเรื่องอะไรก็ติดต่อเข้ามานะคะ อาจารย์บิ๊กขาเวลาเราลงไปในชุมชน จริงๆแล้วมันก็เหนื่อยเนาะ มันไม่ได้มีใครมาให้อะไรเราเพิ่มเติม
<laughs> ครับ
แต่ในวันที่อาจารย์ลงไป อาจารย์คิดว่าอาจารย์ได้อะไรจากการลงไปในชุมชนนะคะ
อ๋อตอบได้เต็มปากเต็มคำเลยครับแล้วได้ความสุขใจครับ
อืม
คือมันเป็นความสุขใจคือมันรู้สึกอิ่มอยู่ในใจมากกว่าครับพี่เจนเพราะว่าบางทีเราไปเนี่ยเหมือนที่เรามักจะได้ยินโค้ดโค้ดหนึ่งเสมอว่าการให้การเป็นผู้ให้คือการคือการมีความสุขที่แท้จริงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครไม่ได้มีโอกาสที่จะเป็นผู้ให้เนี่ยเขาจะไม่รู้ถึงความรู้สึกนี้ซึ่งตอนนี้ทางศูนย์บริการวิชาการเองทางสำนักวิชาและทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เองเนี่ยตอนนี้เรารู้สึกถึงความสุขใจความอิ่มใจที่เราได้ให้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาที่เราให้ไปแล้วเนี่ยบางครั้งเราได้อะไรกลับมาแบบไม่รู้ตัวครับอย่างเช่นเราได้มิตรภาพกลับมาครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราได้ความเชื่อมั่นของชุมชนกลับมา
ค่ะ
ในอนาคตชุมชนมีบุตรหลาน
ค่ะ
แน่นอนครับเขาจะไปฝากบุตรหลานไว้กับใครถ้าไม่ฝากไว้กับเรา
วลัยลักษณ์
ใช่ครับเพราะว่าเราก็ดูแลชุมชนเหมือนครอบครัวเพราะฉะนั้นบุตรหลานของชุมชนก็เหมือนบุตรหลานของเราครับ
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นการได้รับกลับมาแบบความสุขทางใจ แล้วเราก็ให้กลับไปด้วยใจมันเลยกลายเป็นความรู้สึกแบบใจแลกใจครับพี่เจนครับ
อืม ค่ะ อืม เหมือนใช้ใจซื้อใจซึ่งกันและกันเลยนะคะ
ใช่
แน่นอนว่าสบวน่าจะทำแบบนี้มาอย่างยาวนานและต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ใช่
ในอนาคตในส่วนของสบวเองนะคะ ในปีหน้านะคะ ซึ่งน้องแพรวก็ดูแลในส่วนนี้อยู่ น้องแพรวยังมีโครงการอะไรในอนาคตที่คิดว่าจะลงไปในชุมชนอีกบ้างไหมคะ
ก็จะส่งเสริมฟื้นฟูในเรื่องของอาชีพค่ะพี่เจน เพราะว่าด้วยสถานการณ์นะคะตอนนี้
ค่ะ
ในอนาคตก็จะมีพัฒนาอาชีพการศึกษา ซึ่ง
ค่ะ
ส่งเสริมให้เด็กนักเรียนนะคะเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ยังยังอยู่ในการประมวลผลรวบรวมอยู่ค่ะพี่เจน เพราะว่า
ค่ะ
ความต้องการอย่างที่บอกว่าค่อนข้างมา อย่างต่อเนื่องค่ะ
หลากหลาย หลายรูปแบบ หลายสาขานะคะที่ต้องการ
ค่ะ
ก็คือเราต้องลงไปเก็บข้อมูลอย่างที่อาจารย์บิ๊กบอกใช่ไหมคะช่วงแรก
แล้วก็อยู่ภายใต้ของงบประมาณที่มหาวิทยาลัยให้การสนับสนุนด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ถ้างั้นอนาคตถ้าเกิดว่าในส่วนของชุมชนเองเนี่ยมีแนวคิดที่จะทำอะไรเหมือนกับเรามองเห็นแล้วว่าภายใต้ต้นไม้ต้นนี้มันยังมีโครงการต่างๆอีกมากมายนะคะ ที่จะรองรับและจะเข้าไปช่วยเหลือเขา ซึ่งเราก็จะเห็นบ่อยๆ เวลาน้องแพรวออกไปชุมชน พื้นที่นะคะ ซึ่งไม่ได้มีแค่ในเรื่องของสุขภาวะแบบที่ทำกับอาจารย์บิ๊กนะคะคุณผู้ชมค่ะ ในเรื่องราวของอาชีพนะคะ ที่ไปส่งเสริมก็มีเยอะ เครื่องกงเครื่องแกงมีหมดนะคะ ถือว่าครบองค์ประกอบจริงๆ แต่ในส่วนที่เราเห็นภาพชัดที่ลงไปในชุมชนรายรอบก็เป็นเรื่องของในด้านของสุขภาวะที่เราเห็นนะคะ ดีจังเลยค่ะ
จริงๆมีเพิ่มเติมนิดหน่อยด้วยคือจากที่พี่แพรวแจ้งมานะครับ
คน ค่ะ ค่ะ
ว่าในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีการขยับขยาย
ค่ะ
ในส่วนของของทางสำนักวิชาเองซึ่งตรงนี้เราก็เดี๋ยวเราจะเริ่มมีการวางแผนพูดคุยกันในแง่ของการขยายกลุ่มเป้าหมายครับพี่เจน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจากผู้สูงอายุจากผู้ป่วยติดเตียงตอนนี้เรากำลังเริ่มย้อนกลับไปดูในส่วนของเด็กเยาวชนให้มากขึ้นครับนอกเหนือจากการศึกษาที่ทางศูนย์บริการวิชาการให้ความสำคัญ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เราก็เริ่มที่จะกลับไปดูในเรื่องของภาวะสุขภาพของเด็กในวัยเรียนด้วยให้เขาแข็งแรงตั้งแต่ตอนสมัยที่เขาเป็นนักเรียนเลยและพอเขาโตขึ้นไปเขาก็จะได้มีความแข็งแรงแล้วก็มีองค์ความรู้ที่เอาไปต่อยอดได้ครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะอาจารย์เล็งไว้หรือยังคะว่าเป็นที่ไหนที่เราจะมองที่จะลงไปในพื้นที่ที่จะต่อยอดหรือว่าลงไปที่ชุมชนเดิมอะค่ะ
ในส่วนตรงนี้เนี่ยทางโรงเรียนจะมีอยู่หลายหลายโรงเรียนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการกำหนดในส่วนของโรงเรียนเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าเหมือนที่พี่แพรวแจ้งว่าเราจำเป็นจะต้องมีการมาสังสังเคราะห์ในส่วนของข้อมูลสักนิดหนึ่งเพราะว่าเรามีหลายโรงเรียนมากๆเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราไม่ได้ทอดทิ้งเราก็ยังคงที่จะพยายามที่จะเก็บตกทุกโรงเรียนเพื่อที่จะทำให้มีสุขภาวะที่ยั่งยืนกันในชุมชนรายรอบของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืมดีมากๆเลยนะคะ ดีอย่างนี้นะคะ น้องแพรวค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วอยากให้ฝากอะไรกับคุณผู้ชมนะคะ ในฐานะของเราเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการวิชาการที่ดูแลในส่วนนี้มายาวนานนะคะ
ค่ะ
เผื่อว่าคุณผู้ชมเขามีปัญหาอะไรอยากช่วยเหลืออะไรหรือในส่วนอนาคตที่เรามีอะไรจะลงไปที่ชุมชนอีกบ้างเชิญค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากกับพี่น้องประชาชนนะคะเกิดรับฟังรายการนี้แล้วเกิดอยากจะร่วมกิจกรรมหรือร่วมโครงการกับเราในปีต่อไปนะคะแล้วก็ท่านอยู่ในโควต้าพื้นที่รายรอบมหาวิทยาลัยด้วยเราก็ยินดีค่ะที่จะลงไปพูดคุยหรือว่าถ้าไม่สะดวกที่จะให้เราลงไปก็สามารถโทรศัพท์มา
ค่ะ
พูดคุยกับพวกเราได้นะคะเดี๋ยวอาจจะมี
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวทางรายการจะตอนนี้เราเดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่ติดต่อไว้ให้
ค่ะ ก็เราก็ยินดีในช่วงนี้เพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นโควิดใช่ไหมคะซีเรียสขึ้นก็อยากจะให้ทุกคนนะคะใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะ
ซีเรียสนะคะตอนนี้ ค่ะ ทางอาจารย์บิ๊กอะค่ะอยากฝากอะไรทิ้งท้ายในช่วงนี้บ้างไหมคะ
ครับในส่วนของทางสำนักวิชาสหเวชศาสตร์นะครับแล้วก็จริงๆแล้วในส่วนของสำนักวิชาในทุกๆสำนักวิชาของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับเราเห็นความสำคัญของชุมชนครับที่เป็นพื้นฐานแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยในการที่จะสร้างให้ชุมชนมีความเข้มแข็งครับเมื่อใดก็ตามที่ชุมชนมีความเข้มแข็งครับเมื่อนั้นทางมหาวิทยาลัยเองเราก็จะเข้มแข็งไปด้วยและเมื่อเรามีความเข้มแข็งซึ่งกันและกันครับเราก็จะสามารถที่จะพึ่งพา ต่อยอด แล้วก็ทำให้บรรลุวิสัยทัศน์ตามที่มหาวิทยาลัยของเราอยากจะสร้างในการเป็นหลักในถิ่นครับ และที่สำคัญเรามีความต้องการที่จะสนับสนุนให้ชุมชนนั้น เมื่อมีความยั่งยืนแล้ว เราก็อยากจะต่อยอดให้ชุมชนมีความเป็นเลิศสู่สากลด้วย เมื่อชุมชนเกิดความเป็นต้นแบบในถิ่นของเราได้ แสดงว่าชุมชนในถิ่นของเราก็จะเป็นต้นแบบในระดับนานาชาติได้ครับ
ค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะคะบ้านท่าสูงบนชุมชนต้นแบบสุขภาวะสาเวชศาสตร์มวลัยลักษณ์นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์บิ๊กนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดรวรวุฒิสมศักดิ์ท่านรองคณบดีสำนักวิชาสหเวชศาสตร์และก็น้องพุทธพรชุมแก้วธราพรสกุลวงศ์เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปของศูนย์บริการวิชาการขอบพระคุณทั้งสองท่านมากค่ะ
ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมขากับในส่วนของ Walailak Moving Forward Social Engagement นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารทั้งของศูนย์บริการวิชาการและสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ได้ตามที่อยู่ที่เราขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะกลับมาพบกับรายการดีๆเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะคะเป็นประจำทาง Walailak Channel ค่ะวันนี้ดิฉันเจนจิราภูมิดวงผู้ร่วมรายการและทีมงาน Walailak Channel ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ